ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกธุรกิจที่เร็วเกินกว่าจะรอให้ใครสั่งสอน เร็วเกินกว่าจะเดินตามตำรา และเร็วเกินกว่าจะอยู่ในกรอบแบบเดิมๆ แล้วหวังว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนเมื่อก่อน โลกตอนนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ทำตามกฎ แต่มันให้รางวัลกับคนที่กล้าสร้างกฎของตัวเอง คนที่มองเห็นโอกาสก่อน คนที่วิ่งก่อน และคนที่ไม่ยอมถูกจำกัดด้วยกรอบที่สังคม กรอบที่ธุรกิจ หรือแม้แต่กรอบที่ตัวเองเคยเชื่อว่าถูกต้อง หนังสือสำเร็จนอกกรอบ ไม่ใช่แค่คู่มือ แต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้ผู้ประกอบการเห็นว่า สิ่งที่ขวางความสำเร็จของคุณ ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ข้างใน อยู่ในวิธีคิด อยู่ในวิธีมองปัญหา อยู่ในวิธีตัดสินใจ และอยู่ในความเชื่อที่คุณสะสมมาตลอดชีวิตแบบไม่เคยตรวจสอบ วันนี้ผมจะพาคุณเจาะลึกทีละชั้นว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จแบบหลุดออกจากกรอบเดิมๆจริง ๆ คุณต้องคิดแบบไหน ต้องทำแบบไหน และต้องกล้าทำอะไรที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำ ลองมองชีวิตของผู้ประกอบการทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ มีร้านค้าชั่วคราว เปิดร้านกาแฟ เปิดร้านขายของ เปิดร้านแบบเคลื่อนที่ หรือแม้แต่คนที่เริ่มสร้างแบรนด์ออนไลน์ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ทุกคนถูกวางอยู่ในกรอบของความคาดหวังตั้งแต่วันแรก คนที่เริ่มทำธุรกิจ มองโลกผ่านกรอบของคนรอบตัว กรอบความคิดว่าธุรกิจต้องเป็นแบบนี้ ต้องทำแบบนี้ ต้องคิดแบบนี้ ต้องมีทุนเท่านี้ ต้องมีประสบการณ์ก่อน ต้องทำแผนก่อน ต้องศึกษาตลาดก่อน ต้องวิเคราะห์ก่อน ต้องพร้อมก่อน และนี่คือกรอบแรกที่ทำลายผู้ประกอบการจำนวนมาก ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มด้วยซ้ำ หนังสือสำเร็จนอกกรอบ ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า โลกนี้มีคนสองแบบ คนที่คิดก่อนแล้วลงมือทีหลัง กับคนที่ลงมือก่อนแล้วเรียนระหว่างทาง แต่ที่สำคัญคือ คนกลุ่มที่สอง คือคนที่สร้างธุรกิจใหญ่กว่าเสมอ เพราะธุรกิจไม่ได้โตจากความสมบูรณ์แบบ แต่โตจากการทดลอง ความเร็ว การปรับตัว และการกล้าเดินเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่มีใครกล้าไป แม้จะยังมองไม่เห็นชัดเจนก็ตาม ผู้ประกอบการแบบอยู่ในกรอบ จะคิดแต่เรื่องความเสี่ยง ผู้ประกอบการนอกกรอบ จะคิดเรื่องโอกาส คนในกรอบกลัวว่าถ้าทำแล้วผิด คนข้างนอกกรอบคิดว่าถ้าไม่ทำจะได้ไม่รู้สักทีว่ามันถูกหรือผิด โลกธุรกิจไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่คิดถูก แต่ให้รางวัลกับคนที่คิดเร็ว ปรับเร็ว และกล้าเริ่มก่อน หนังสือเล่มนี้บอกชัดเลยว่า การอยู่ในกรอบทำให้ผู้ประกอบการช้า ช้าทั้งการตัดสินใจ ช้าทั้งการทดลอง ช้าทั้งการเรียนรู้ ช้าทั้งการเจอของจริง ช้าจนสุดท้ายโอกาสก็ไปอยู่ในมือของคนที่กล้าทำก่อน แม้จะยังไม่พร้อมก็ตาม และนี่คือข้อเท็จจริงที่คนทำธุรกิจจำนวนมากไม่เคยยอมรับ คุณไม่ได้แพ้เพราะคุณไม่เก่ง แต่คุณแพ้เพราะคุณช้า การทำธุรกิจในยุคนี้ไม่ได้แข่งกันที่ความเก่ง แต่มันแข่งกันที่ความสามารถในการออกนอกกรอบ ยิ่งคุณยอมอยู่ในกรอบนานเท่าไหร่ คุณยิ่งต้องสู้กับคนจำนวนมากเพราะทุกคนอยู่ในกรอบเดียวกัน แต่ถ้าคุณออกนอกกรอบ คุณจะไม่มีคู่แข่ง เพราะคนส่วนใหญ่ไม่กล้าเดินไปตรงที่คุณกำลังเดิน หนังสือยังชี้อีกว่า กรอบที่ร้ายแรงที่สุดของผู้ประกอบการคือ กรอบทางความคิด เช่น ความคิดว่าต้องทำตามสูตรสำเร็จ ต้องตามโมเดลคนอื่น ต้องทำเหมือนแบรนด์ดัง ต้องลงทุนให้ใหญ่ ต้องรอให้พร้อม ความคิดเหล่านี้ไม่ผิด แต่มันไม่จำเป็น และมันทำให้ผู้ประกอบการคิดว่าการเริ่มเล็กๆ เท่ากับการเริ่มแบบไม่ได้เรื่อง ทั้งที่ความจริงคือ ธุรกิจระดับโลกจำนวนมาก เริ่มจากสิ่งที่แทบไม่มีค่าอะไรเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ ธุรกิจยักษ์ใหญ่หลายแห่ง เริ่มจากโรงรถ จุดเริ่มต้นที่ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครคิดว่าจะกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ แต่ที่พวกเขาสำเร็จ เพราะเขาไม่ติดกรอบว่าธุรกิจต้องเริ่มใหญ่ หรือเริ่มพร้อม เขาแค่เริ่มแล้วเรียนรู้เร็วกว่าใคร ผู้ประกอบการจำนวนมากไม่รู้ว่า ความพร้อมเป็นกรอบที่ลวงตา เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริง ไม่มีใครพร้อมจริงๆก่อนเริ่มธุรกิจ แต่ความพร้อมจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณเริ่มแล้วเท่านั้น คุณค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เรียน ค่อยๆ แก้ ค่อยๆ หาโมเดลของคุณเอง แล้วคุณจะรู้เองว่าธุรกิจมันไม่ได้ต้องการความพร้อม มันต้องการความกล้า หนังสือยังพูดถึงอีกประเด็นที่แรงมาก ความคิดว่าต้องทำธุรกิจแบบคนอื่น นี่คือกรอบฆ่าธุรกิจอันดับหนึ่ง ผู้ประกอบการจำนวนมากคิดว่าธุรกิจต้องเหมือนธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ต้องมีหน้าร้านแบบเขา ต้องทำคอนเทนต์แบบเขา ต้องขายแบบเขา ต้องโปรโมทแบบเขา ต้องตั้งราคาแบบเขา แต่คนเขาสำเร็จเพราะเขาทำในยุคที่การแข่งขันน้อยกว่า เขาเริ่มก่อนคุณเป็นสิบปี เขามีทุนมากกว่า คุณเอาโมเดลเขามาใช้ตอนนี้ มันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะโลกเปลี่ยนเร็วกว่าโมเดลธุรกิจ คุณต้องมีโมเดลของคุณเอง และโมเดลนั้นจะเกิดขึ้นได้เมื่อคุณออกนอกกรอบเดิมๆเท่านั้น ผู้ประกอบการนอกกรอบไม่เริ่มธุรกิจจากคำว่าตลาดต้องการอะไร แต่เขาเริ่มจากคำว่า มีช่องว่างตรงไหนที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเข้าไป และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสร้างธุรกิจที่คนอื่นไม่คิด และไม่มีคู่แข่ง เพราะเวลาคนส่วนใหญ่ยุ่งอยู่กับการเลียนแบบ คนกลุ่มน้อยกำลังยุ่งอยู่กับการสร้างสิ่งใหม่ๆ หนังสือยังพูดถึงเรื่องกรอบ ทุนน้อยเท่ากับทำไม่ได้ อันนี้เป็นความเชื่อที่อยู่ในหัวผู้ประกอบการจำนวนมาก ทั้งที่ความจริงคือ ธุรกิจยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเยอะ แต่ต้องใช้ความคิดที่ต่าง เช่น การเริ่มจากออนไลน์ก่อน การทำแบบทดสอบตลาด การใช้ต้นทุนต่ำ การหมุนเร็ว การเก็บข้อมูลลูกค้า การสร้างแบรนด์จากเรื่องเล่า การขายจากความเร็ว ไม่ใช่ความใหญ่ ธุรกิจยุคนี้ไม่ใช่เกมทุน แต่เป็นเกมความคิด ผู้ประกอบการที่อยู่ในกรอบจะบอกว่าไม่มีทุนไม่กล้าเริ่ม แต่ผู้ประกอบการนอกกรอบจะบอกว่า ไม่มีทุนต้องเริ่มทันที เพราะยิ่งไม่มีทุน คุณยิ่งต้องใช้สมองแทนเงิน ยิ่งไม่มีฐานลูกค้า คุณยิ่งต้องขยับเร็วกว่า ยิ่งไม่มีความพร้อม คุณยิ่งต้องเริ่มก่อนเพื่อเก็บข้อมูลจริง ธุรกิจไม่เคยเติบโตจากความสมบูรณ์แบบ แต่มันโตจากความเร็วและความกล้า หนังสือยังย้ำเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง อย่าทำธุรกิจตามความคิดคนอื่น ที่ไม่เคยทำธุรกิจจริง คนสมัยนี้มีความคิดเต็มโลก แต่ไม่มีใครลงมือจริง คนที่ให้คำแนะนำส่วนใหญ่ไม่เคยเปิดร้าน ไม่เคยทำตลาด ไม่เคยเสียเงินโฆษณา ไม่เคยล้มเหลว ไม่เคยเจอของจริง คำแนะนำที่ไม่มีประสบการณ์ เท่ากับกรอบที่ทำลายผู้ประกอบการมากที่สุด ถ้าคุณฟังมัน คุณจะไม่กล้าทำ ถ้าคุณเชื่อมัน คุณจะเดินช้า ถ้าคุณทำตามมัน คุณจะติดอยู่ในกรอบที่เขาสร้างให้ ผู้ประกอบการนอกกรอบรู้ว่า ความเห็นคนอื่นคือข้อมูล ไม่ใช่คำสั่ง คนอื่นอาจเตือนด้วยความหวังดี แต่เขาเตือนตามความกลัวของเขา ไม่ใช่ความเป็นไปได้ของคุณ ถ้าคุณเอาความกลัวของคนอื่นมาวางเป็นกรอบชีวิตของคุณ คุณจะไม่มีวันได้ออกไปไหนเลย เพราะคุณไม่ได้ใช้ชีวิตของคุณ แต่คุณใช้ชีวิตของเขา หนังสือยังเจาะลึกอีกเรื่องร้ายแรง คือกรอบของความเคยชิน ผู้ประกอบการจำนวนมากติดกับดักจากการทำแบบเดิมๆ เพราะเคยชิน ไม่ใช่ว่ามันดีที่สุด แต่แค่ทำจนชินแล้ว การชินกับสิ่งแย่ๆ เป็นกรอบที่ทรงพลังมาก เช่น ชินกับยอดขายน้อย ชินกับกำไรน้อย ชินกับลูกค้าน้อย ชินกับปัญหาเดิมๆ ชินจนคิดว่านี่คือปกติ ทั้งที่มันไม่ใช่ปกติอะไรเลย มันคือกรอบที่คุณไม่กล้าหลุดออกมา เพราะคุณกลัวสิ่งใหม่มากกว่าสิ่งเดิมที่ไม่ดีอยู่แล้ว ในทางกลับกัน ผู้ประกอบการนอกกรอบจะถามเสมอว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ มันได้ผลจริง หรือแค่ได้ผลพอรับได้ และนี่คือคำถามที่ทำให้เขาโตเร็ว เพราะเขาไม่ยอมรับผลลัพธ์ที่พอใช้ได้ เขาต้องการผลลัพธ์ที่เหนือกว่าปกติ และเพื่อให้ได้ผลที่ไม่ธรรมดา เขาต้องทำสิ่งที่คนทั่วไปไม่ทำ นี่คือแก่นของการสำเร็จนอกกรอบ ถ้าคุณทำเหมือนคนอื่น คุณก็จะได้ผลแบบคนอื่น แต่ถ้าคุณทำต่าง คุณอาจจะล้ม แต่คุณก็มีโอกาสสำเร็จแบบที่คนอื่นไม่เคยได้เลย หนังสือยังสอนบทหนึ่งที่ผู้ประกอบการทุกคนต้องเข้าใจ การล้มไม่ใช่ปัญหา แต่การไม่เรียนอะไรจากการล้มต่างหากที่เป็นปัญหา ผู้ประกอบการในกรอบมักจะล้มแบบเจ็บ เพราะเขามองว่าความล้มเหลวคือจุดจบ แต่ผู้ประกอบการนอกกรอบจะล้มแบบได้ประโยชน์ เพราะเขามองว่าความล้มเหลวคือบททดสอบที่สอนว่าต้องทำอะไรต่อไป เขาไม่ได้ถามว่าทำไมล้ม แต่ถามว่าล้มแล้วได้รู้อะไร และคำถามนี้แหละ ที่ทำให้เขามีข้อมูลจริง มีประสบการณ์จริง และทำให้เขาเติบโตเร็วกว่าที่สังคมคาดคิดเสมอ หนังสือยังพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ลึกมากสำหรับผู้ประกอบการ คือเวลาที่คุณเสียไปกับการคิดมากเกินไป คือทุนที่คุณเสียไปแบบไม่รู้ตัว เวลาเป็นต้นทุนที่แพงที่สุดในโลกธุรกิจ แต่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่กลับใช้มันไปกับการคิดแบบวนลูป คิดซ้ำ คิดวน คิดกลัว คิดเสี่ยง คิดแต่ในหัว แต่ไม่ลงมือทำจริง เวลาที่คุณปล่อยให้ตัวเองคิดมาก เท่ากับคุณกำลังสูญเสียโอกาสที่คู่แข่งจะลงมือก่อนคุณ และนั่นคือจุดที่ทำลายธุรกิจโดยที่คุณไม่รู้ตัว ผู้ประกอบการนอกกรอบมีนิสัยหนึ่งที่เหมือนกันทั้งหมด คือตัดสินใจเร็ว แต่ไม่ใช่ตัดสินใจแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เขาเก็บข้อมูลเร็ว ลองเร็ว ปรับเร็ว เขาไม่รอความสมบูรณ์แบบ แต่เขารอข้อมูลจริงจากตลาดจริง จากลูกค้าจริง จากสถานการณ์จริง และเพราะเขาเร็ว เขาโตเร็วกว่า คุณสังเกตไหมว่าเจ้าของกิจการที่ก้าวหน้ามากๆ ไม่คิดเหมือนเจ้าของกิจการแบบเดิมๆ คนเหล่านั้นไม่เริ่มจากการหาความมั่นใจ แต่เริ่มจากการหาข้อเท็จจริง เขาไม่ได้ถามว่าจะทำดีไหม แต่ถามว่าทำแล้วจะได้รู้อะไรเพิ่ม และนั่นเป็นคำถามที่เปลี่ยนชะตาธุรกิจได้จริง
หนังสือยังสอนบทลึกอีกบทหนึ่ง ถ้าตลาดเปลี่ยนแต่คุณไม่เปลี่ยน คุณจะถูกกลืนทันที และสาเหตุที่หลายคนไม่เปลี่ยน เพราะติดกรอบว่าแบบนี้ก็ดีแล้ว แต่ในโลกธุรกิจคำว่าดีแล้วเท่ากับคำที่อันตรายที่สุด เพราะมันทำให้คุณหยุดปรับตัว หยุดมองหานวัตกรรม หยุดเรียนรู้ หยุดคิดต่าง และธุรกิจที่หยุดคือธุรกิจที่แพ้แบบเงียบๆก่อนใคร ผู้ประกอบการนอกกรอบจะถามตัวเองตลอดว่า ถ้าวันนี้ฉันเริ่มใหม่ ฉันจะทำแบบเดิมอีกไหม และคำถามนี้สามารถทำให้คนเปลี่ยนทั้งโมเดลธุรกิจได้ภายในคืนเดียว เพราะมันเปิดความจริงว่า สิ่งที่คุณทำตอนนี้อาจไม่ได้ตอบโจทย์แล้ว แต่คุณยังทำเพราะคุณติดกรอบของความเคยชิน ไม่ใช่เพราะมันดีที่สุด หนังสือยังย้ำว่า ผู้ประกอบการที่กล้านอกกรอบไม่ทำธุรกิจแบบไล่ตาม แต่ทำธุรกิจแบบนำเกม เขาไม่ได้รอให้คู่แข่งทำก่อน เขาไม่ได้รอให้เทรนด์มา เขาไม่รอให้ตลาดบอก เขาสร้างตลาด เขาสร้างความต้องการ เขาสร้างเทรนด์ เขาสร้างความจำเป็นใหม่ๆ ให้ลูกค้า และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจใหญ่ขึ้นได้แบบก้าวกระโดด ผู้ประกอบการนอกกรอบเข้าใจว่า โลกธุรกิจไม่ใช่เกมการแข่งขัน แต่มันคือเกมของการสร้างพื้นที่ที่ไม่มีคู่แข่ง คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใครในทุกด้าน คุณแค่ต้องกล้าที่จะเดินไปในพื้นที่ที่คนอื่นมองข้ามไป และพื้นที่นั้นมักเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครกล้าเริ่ม เพราะมันไม่อยู่ในกรอบของเขา แต่กลับเป็นพื้นที่ทองคำสำหรับคนที่คิดได้ หนังสือยังสรุปทิ้งท้ายแบบชัดเจนว่า ความสำเร็จนอกกรอบ ไม่ใช่เรื่องของโชค ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ ไม่ใช่เรื่องของทุน แต่เป็นเรื่องของความกล้า ความกล้าที่จะเริ่ม ความกล้าที่จะผิด ความกล้าที่จะคิดต่าง ความกล้าที่จะลอง ความกล้าที่จะล้ม และความกล้าที่จะลุกใหม่อีกพันครั้ง ธุรกิจไม่เคยมอบอิสระให้คนที่ปลอดภัยเกินไป แต่มอบให้คนที่กล้าเสี่ยงอย่างมีสติ ถ้าคุณอยากสำเร็จนอกกรอบ คุณต้องเริ่มจากการถามตัวเองว่า กรอบที่ขังฉันตอนนี้ ฉันเข้าไปอยู่เอง หรือคนอื่นวางมันให้ ถ้าไม่ใช่ของคุณ ก็ถึงเวลาทิ้งมันแล้ว เพราะโลกธุรกิจวันนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่อยู่ในกรอบ แต่มันให้รางวัลกับคนที่กล้าสร้างกรอบใหม่ให้คนอื่นเดินตาม